สวัสดีครับผมช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ต้องเร่งพยายามทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยโต ให้ไวที่สุด เพราะว่าอีกหน่อยก็จะหมดฝนแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการทำปุ๋ยหมักใบไม้สูตรเร่งโตครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายๆมาก เพียงแค่หาวัสดุอุปกรณ์ที่มีในสวนของเราเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากให้ไปหา ยอดผักยอดพืชที่มีไนโตรเจนสูงอย่างเช่น ยอดกระถินยอดมะรุมนะครับ ตัดมาเลย สักกำใหญ่ๆนะครับ เสร็จแล้วครับก็นำมาหั่นใส่โคนต้นนะครับ หั่นรอบโคนต้น ไม่ว่าจะเป็นพริกมะละกอไม้ผลไม้ยืนต้นได้หมดเลยนะครับ ตามที่เรามีที่เราปลูกนะครับ แต่ผมจะใส่รอบโคนต้นมะละกอเพราะว่าต้องเร่งโตนะครับ ยอดผักยอดพืชที่มีไนโตรเจนสูงก็จะมีอย่างที่บอกไปครับ มีกระถินมีมะรุม แล้วก็มียอดสโหนด้วย แล้วแต่หาได้นะครับ เสร็จแล้วครับก็เพิ่มประสิทธิภาพสักหน่อยด้วยการโรยปุ๋ยยูเรียครับ ประมาณสักครึ่งกำมือหรือหนึ่งช้อนก็ได้นะ อันนี้เขาแบ่งขายนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะโรยเพื่อเป็นแหล่งพลังงานของกลุ่มจุลินทรีย์ด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับก็รดด้วยน้ำหมักชีวภาพที่เรามีนะครับ จากนั้นก็หาดินมากลบครับ ไปเอาหน้าดินในสวนของเราแหละที่ดินที่ดีๆนะครับ เอาหน้าดินมากลบไว้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยสลายนะครับ ให้เก็บความชื้นไว้ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ถ้าใครมีปุ๋ยคอกก็ อย่าเพิ่งคลุมหนา เพราะว่ามันจะเกิดความร้อน อันนี้ก็เกิดความร้อนเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่เหมือนกับการทำปุ๋ยหมักโดยทั่วไป สูตรนี้ไม่เป็นอันตรายต่อรากพืชนะครับ มีแต่ประโยชน์ เป็นสูตรเร่งโตในระยะสั้นๆ ที่ผมใช้ประจำนำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม